แถลงการเวทีรับฟังความคิดเห็นแผนบริหารจัดการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านครั้งแรกจังหวัดลำพูนนะครับ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนโครงการเพื่อการออกแบบและการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและแก้ไขปัญหาอุทกภัยตามแผนบริหารจัดการน้ำครั้งแรกที่จังหวัดลำพูนนะครับ
เนี่ย
เป็นเว
สิ่งที่ท่านบ่เคยลงไปชี้แจงกับชุมชนสิ่งที่ท่านบ่เคยลงไปชี้แจงกับชาวบ้านวันหนึ่งบอกเขื่อนจะมาแล้วเนอะซ้ำมาพอวิดีโอเห็นไม่ต้องทำการกระทบสิ่งแวดล้อมวิดีโอที่ท่านเปิดค่ะพูดโดยภาพรวมกว้างมาก อี เอช ไอ เอ อี ไอ เอ อะไรอย่างสปา เอ บี ซี ดี เจ้าบ้านบอกรู้เรื่อง เจ้าบ้านบอกรู้เรื่องเจ้าทำไมท่านไม่ทำให้ตรงประเด็นอู้เฉพาะเขื่อนห้วยตั้งมาเลยเอามาเลยอู้กันเลยค่ะว่ามันจะกระทบพื้นที่ไหนกินพื้นที่จะใดเจ้าบ้านจะต้องเตรียมตัวต่อสู้กันจะใดวันนี้เจ้าบ้านต้องทำข้อมูลเอง
เพราะโครงการเนี้ยมันต้องทำ อี ไอ เอ เห็นแล้วยังครับบรรยุในสายตารัฐบาลเลยครับพี่น้องบางหลวงนี่ จิ๊บจ้อยครับเอาคนมาแปดร้อยคนพันคนเนี่ยมาแต่ใดก็จากเถอะมันมีความหมายก็เปิดเลยเพราะอย่างครับเพราะมันมีโครงอยู่แล้ว โครงการนี้แปลกที่สุดครับ หนึ่ง มันต้องทำ อี ไอ เอ สองมันต้องรับฟังความเห็นชาวบ้านเลย สามคืองบประมาณกู้เรียบร้อยแล้ว
อันขออนุญาตถามต่อเจ้าการมาของแปดสิบห้าคนวันนี้ปัจจัยการทำประชามติแม่นก่อ
บ่ใจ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 เลยบ่มีการไปทำประชามติว่าทำหรือว่าทำบ่มีมีแต่ว่ามารับฟังความคิดเห็นความเดือดร้อนมีข้อเสนอแนะความจริงที่เขาแบบปึงใจอย่างที่นี้ก็บอกเปิ้นไป
ปัจจัยแน่นอนเนาะ ทราบว่าตอนท้ายจะมีการทำเพื่อทำแบบสอบถามหรือทำแบบประเมินในอย่างต่างๆในการซอยกลุ่มตอนช่วงบ่ายเนาะเจ้าพอตอนท้ายมีการทำอันนั้นขอให้ท่านผู้ว่าได้ยืนยันกับชาวบ้านเนาะเพื่อความสบายใจว่าในการกรอกแบบสอบถามในการแสดงความคิดเห็นต่างๆออกไปเนี่ย
อ่า
จะไม่ได้ไปมีผล ในเรื่องของการโหวตว่า
ในเรื่องของการว่ายอมรับเออ
ยอมรับว่าแม่นหรือบ่แม่นแม่นเจ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะบอกให้เจ้าหน้าที่นะท่านสามารถถามได้เลยอย่างที่ถามผมเนี่ยแต่ครั้นี้เขาเนี่ยในฐานะเจ้าบ้านคือ
อ่าเหมือนกันอ่าโอเค
เหมือนกับว่าเหมือนฐาน อ่าเปิ้นจะมาทางอย่างนี้ ผู้ว่าจะไปอู้เดี๋ยวนี้เปิ้นคือผู้ว่าเป็นประธาน
คือตอนนี้งงว่าจุดประสงค์รัฐบาลจะทำอะไร ที่ให้เรามารวมตัวกันเนี่ยเพื่ออะไร ค่ะ อยากได้คำตอบค่ะ
คือตอนนี้ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับสิ่งที่
ยังไม่ชัดเจนเลย ตกลงที่เขาเรียกเรามาเนี่ย เพื่ออยากฟังความคิดเห็นว่าเราอยากได้อะไร หรือให้เราบอกว่าคุณจะสร้างเขื่อนแล้วนะ นะที่ที่เรากังวลคือที่เราได้รับทราบข้อมูลเขาว่ามีการประมูลแล้ว มีงบประมาณมาแล้วจะสร้างเขื่อนแล้ว ทีนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เราเป็นผู้ที่ต้องเดือดร้อนเราต้องโยกย้ายค่ะ คือเราอยู่ในตรงจุดนั้น